สวัสดีครับ สวัสดีฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ นี่ครับมาถึงแล้วครับ โคมัสสุครับผม อ่า พี ซี ร้อยยี่สิบนะครับร้อยยี่แปด หนึ่งสองแปดครับ อืม เดี๋ยวต้องขยับรถให้ แมคโครก่อนครับ ต้องไปขยับรถให้แมคโครก่อนนะ ตอนนี้ก็จะเอารถลง ครับ ตูดหม้อครับ โคมัสสุ พี ซี หนึ่งสองแปดตูดหม้อนะ มาดู นี่ครับผม โอ้ย นี่ครับลงแบบโหดๆเลยครับเดินลงไปเลย เอาขนาดนี้แหละ <laughs> โอ้ โอ้โหดมากครับเสียลีรีบครับ <laughs> อืม ครับผม รีบมาเนื่องจากว่าต้องไปต่อสายไฟให้กับชาวบ้านครับ นี่ครับ เรียบร้อย ลงไวทันใจครับผม นี่ แล้วก็จะหมุนตัวลงมาทุ่งนะครับจะลอกแปลงนี้ครับนี่ ลอกแปลงที่ผมยืนอยู่นี่นะครับ ยืนทำคลิปอยู่นี่ นี่ ลงมาแล้วครับลงมาแล้ว ส่วนรถดำเราก็ขยับตัวครับขยับตัว เอาไงครับจะเอาไง เอารถผมไปนี่เด้อพ่อใหญ่เด้อ เอายังไงเสีย อู้ <laughs> อุ้ย ยุบพี่น้อง ยุบโตครับ ลองลงมาฟังนี่เบิ่ง ยุบครับ ยวบรถพี่น้องเดี๋ยวต้องยับรถไหมครับ ขยับรถไหม ต้องมาลงแถวนี้วะนี่ เสียเลียมาลงแถวนี้แล้วนี่ลงไหนวะ ลงซื้อกงใหม่ ยับยับยับรถหกล้อมาอีก เดี๋ยวผมเดี๋ยวไปเลื่อนรถก่อน อันนี้ก็ถอยรถหลบครับ ถอยรถให้เทรลเลอร์ก่อน ให้แมคโครก่อนนะครับ ให้ให้เขาไปก่อนนะครับหลบมอไซค์ด้วยนะ หลบมอไซค์ด้วยพี่น้อง หลีกทางมอไซค์ก่อน โอเค ครับ อันนี้ก็ขยับนะครับขยับขยาย เดี๋ยวเราไปดูเทรลเลอร์ดูแมคโครต่อนะครับนี่ครับ เดี๋ยวมาดู แมคโครเราครับทีนี้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นงานแรกของฤดูกาลนะครับเจ้าล็อกกี้อินดี้นะครับ ที่หลังจากที่ เกี่ยวข้าวเสร็จนะครับถือว่าเป็นงานแรกเลยนะครับ นี่ไม่ได้เอาไม้เซลฟี่ลงมานะครับไม่ได้เอาขากล้องลงมา ขออนุญาตใช้มือจับนี่แหละ นี่ครับอยู่กับ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ หรือ หนึ่งสองแปดตูดหม้อนะครับตัวนี้ ทำงานเร็วมากครับคล่องตัวมาก นะ นี่
ต่อสายไฟมันข้าวเดียว
ไปต่อสายไฟ <laughs> อืม
ต่อไฟก่อนนะ
อ่า โอ้เฮ็ดตัวดึงก็พี่ได้วะนี่ดึงดำ
มันขาดได้ไรวะ
เอามึงเรียนไว้ได้อยู่กู เอามึงเรียนไว้นี่นู่นนี่เอาออกเลยนี่ใจยาวหยาไปได้สกของเพื่อนเขา ไปต่อก่อนละ
โอ้ใช่
ขูดออกแล้วเนี่ย
ไปเบิ่งรถมันยอดเตเสะอยู่นั่น
มันไปก่อเขามองใดวะ
บ่ฮู้คือกัน คาแล็กพอดีเลยชื่อแล็กมันแล็กในเสาพอดี
โอ
แล็กมั้นยอดเตเสะอยู่นั่น เห็นว่าเจ้าของเพิ่นนำมาอยู่นั่น นี่
โอ้เขามันบัวโค้งข้างมันบัว
เออแล้วโค้งมันใกล้ๆนี่ล่ะ ไปเบิ่งรถเตเสะเอารถเอารถตัวนี้
สายไฟขาดพี่น้องไปต่อสายไฟก่อนครับ
ต่อก่อนต่อก่อนจังบ่มีปัญหา
เอาอยู่รถไขควงมีอยู่
เดี๋ยวไปไปไปต่อ
เดี๋ยวไปเอาอยู่รถดำให้เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปต่อไฟครับไขควงครับพี่น้อง
นี่โน่นน้องหมกสีนั่น
นี่โน่นนี่ไฟสิบู
โน่นสีนี่
ของไฟ
นั่นของหมกสีเหลี่ยมบ่แม่นบ่หรือว่าหยังเขาสีเหลี่ยม
<laughs> แม่โคกก็สายไฟขาดครับสองเส้นเลย ว่าได้เฮ็ดหยังดอกน้ำต่อสายไฟนี่ละนี่ กลับใส่กลับพี่อยู่บ่ กลับรถพี่อยู่บ่ เออ
เอารถดำรถดำรถก็ได้ตัวรถนี่ก็ได้ตัว
เอา
รถไหนยกไหนไปรถ
เออขั้นไหนก็ได้เดี๋ยวผม
ไปคันเดียวพ่อ
ลบให้เพื่อนก่อนสัน ถอยรถรถครับ บ่ได้ลบครับเพิ่นถอยเอา ถอยไปพี่น้องถอยยาวเลย นี่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ไปต่อไฟก่อนครับ โซเฟอร์แม็กโคไปต่อไฟให้กับ ชาวบ้านเขาก่อนนะเพราะว่า รถไปเกี่ยวกับสายไฟนะครับ แมคโครไปเกี่ยวกับสายไฟขาด ครับ นู่น เดี๋ยวเรามาติดตามกันคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆไว้เช่นเคยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับ แล้วก็ให้กับช่อง YouTube ร็อกกี้ อินดี้ สายจั่วด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ